สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับโหรส่วนตัวค่ะ มาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน มาดูคำทำนายว่าจะเป็นยังไงกันค่ะ แม้ต้นจะร้ายปลายจะดี สายป่านยาวสอยเงินสอยทอง รีบเก็บรีบตำนะคะ การงานที่ผ่านมามีความขัดแย้ง ความลำบากเกี่ยวกับการงานการเงิน อยู่ในที่ทำงานมากมาย มีความอึดอัดในใจ ทำให้อยู่ยากลำบากนะคะ บ้างก็ถูกเพ่งเล็งจากเจ้านาย บ้างก็ถูกบีบคั้น บ้างก็โดนกดดันให้ออกจากงาน บ้างก็ถูกไล่ออกแบบกระทันหันเลยนะคะ บางท่านทำงานหามรุ่มหามค่ำ ทำงานหนักมากเลยนะคะ ผลตอบแทนก็ไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้ บางท่านก็ใจออกจากงานเก่า มองหาลูกทางรายได้ทางเสริมทางใหม่ๆดู แล้วก็เจอด้วยนะคะ พฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ทุกคนหันกลับมาได้ตั้งหลักปักฐานใหม่ๆแล้ว ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน จะมีทางออกทางแก้ไขคลี่คลายแล้ว จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อกูลให้ผ่านพ้นไปได้ ทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆเลยนะคะ เหนื่อย เพลีย หมดความมั่นใจ ความมั่นใจหายไปเลยนะคะ มีความหวาดกลัว ความหวาดระแวง เกิดขึ้นไม่กล้าตัดสินใจเอง ต้องมีผู้ช่วยสร้างความมั่นใจ มีแนวร่วมสร้างสรรค์ผลงานปรึกษากันได้นะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน เป็นช่วงที่คุณมีความกระอักกระอ่วนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เรื่องของการของงาน จะมีงานที่ต้องเข้าไปแก้ไข ในส่วนที่คนอื่นสร้างปัญหาทิ้งเอาไว้ให้เราแก้ เครียดนะคะ กดดันไม่น้อย คุณต้องเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะคะ ต้องอดทนให้มากๆ ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ เป็นชุดสุดท้ายแล้วของความวุ่นวาย ต้นร้ายปลายดี จะกลับมาดีอยู่นะคะ อย่าเพิ่งท้อไป สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ต้องอดทนอย่างเดียวค่ะ 4 5 6 พฤศจิกายน จะกระอักกระอ่วมหนักมากเลยนะคะ ของการของงาน ได้ฝึกทักษะการอดทนอย่างหนักมาก อดทนให้พอที่จะผ่านไปให้ได้นะคะ แต่ผ่านไปได้นะคะ 16-30 พฤศจิกายน พอมาถึงช่วงนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ มีช่องทางการทำงาน หารายได้มากขึ้น โอกาสทางการงานจะเยอะมากขึ้น จะมีคนให้ความช่วยเหลือ จะเจอ การสร้างงานสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ใครที่มองหาอะไรบางอย่างจะเข้ามาได้และได้จับได้ทำด้วยนะคะ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะมีข่าวดีหรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาและเกิดขึ้น มาเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ชาวพิจิกจะฟื้นกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นต้นไป หลายคนได้เริ่มงานใหม่ๆ ได้ทำในช่วงนี้นะคะ บางคนก็ได้ออกเดินทางไปเจอโลกกว้างใหม่ เพราะด้วยหน้าที่ทางการงาน งานดูดีมากเลยนะคะ ดูดีกว่าที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีเรื่องจุกจิกใจอยู่ในของการของงานอยู่ งานยังไม่เข้าที่เข้าทาง ยังไม่ลงตัว มากนักนะคะ เรื่องของคนใครที่ทำงานกับคนหมู่มากหรือเป็นกลุ่มๆ จะมีบริวารลูกน้องเพื่อนร่วมงาน จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ไม้อ่อนดีกว่าไม้แข็งนะคะ พูดคุยสั่งงานประสานงานกัน มีความไม่ได้ดั่งใจอยู่ในนั้น ความขุ่นหมองใจกันอยู่ หลายอย่างอยู่ในนั้นหมดนะคะ งานก็เป็นวุ่นวุ่นวายอยู่นะคะ ก็ขอให้ชาวพิจิกต้องสู้อย่างเดียวค่ะ งานในลักษณะคนอื่นทำแทนไม่ได้นะคะ ต้องทำเองแล้วจะผ่านไปได้อย่างดีค่ะ งานส่งผลต่อรายได้ของคุณด้วยนะคะ ทุกอย่างจะเห็นได้ชัดเจนในเดือนต่อไปนะคะ การเงิน 1-15 พฤศจิกายน การเงินของช่วงแรกๆ การเงินเกิดประเด็นมา ชาวพิจิกไม่ได้งอมืองอเท้า มองหาลู่ทางโอกาสใหม่ๆ บางครั้งท้อถอยบ้าง บางเวลามองหาโอกาสจากกลุ่มเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้าง สายสัมพันธ์สายป่านยาวพอมีโอกาสได้เงินได้รายได้ไหลเข้ามาหลายช่องทางอยู่นะคะ รายจ่ายจะคิดหนักอยู่แต่ก็จับจ่ายใช้สอยได้และคอนโทรลได้อยู่ค่ะ 16-30 พฤศจิกายนเป็นช่วงปักหลังของเดือน จะมีโอกาสทำรายรับรายได้ได้มากขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนนะคะ แต่ก็เหนื่อยมากเช่นกันค่ะ รายรับบางอย่างก็ต้องรอให้ครบงาน ครบดีลก่อน ค่อยได้รับเงินได้รับรายได้ ต้องอดทนรอนะคะ อดทนกับงาน อดทนกับการรอให้พอจะดีเองค่ะ รายจ่ายก็ยังมีอยู่ค่ะ เป็นรายจ่ายที่จะต้องได้รับผลตอบแทนกลับมา เช่นการลงทุนเพิ่มเติม การเดินทางไปศึกษางาน การจ่ายค่าเกี่ยวกับรถกับบ้าน จ่ายค่าลูกน้องบริวาร การจ่ายที่หวังผลหรือผลตอบแทนกลับมาด้วยนะคะ ความรัก คนมีคู่มีแฟนแล้ว ในมุมของความรักของชาวพิจิก ยังมีช่วงที่ต้องจุกจิกใจกันอยู่ในครอบครัว เรื่องของบุตรหลานด้วย คนที่สายป่านยาวสร้างครอบครัวมาด้วยกันเป็นอย่างดีแล้ว ก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากนักนะคะ แต่คนที่คบกันมายังไม่นาน จะน่าห่วงอยู่ ใหม่ๆน้ำต้มผักก็ว่าหวาน ถ้าดีทีเหลว มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตล่ะ รูปร่างหน้าตาดี แต่จะมีคู่แข่งเยอะกว่าปกตินะคะ ทำให้คุณวิตกกังวลใจอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ หรืออีกในหนึ่ง คุณต้องใส่ใจแฟนคุณบ้างนะคะ รายเฟซดูนิดนึงค่ะ มีความลับอะไรปกปิดกันอยู่หรือเปล่า ลับๆรวงๆบอกไม่ได้ ยิ่งกว่าเกมรับลวงใจ หากห่างกันขึ้นมาคู่ของคุณจะไปทะเลถลายเตะเตะไปที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ เอาไม่อยู่นะคะ กูไม่กลับเลย จะเอาคืนก็ยาก ต้องเตือนกันไว้เลยค่ะ คนโสด คนโสดนั้นจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งค่ะ คนที่ถูกอกถูกใจตรงสเปคตรงปก มีความหลงไหลได้ปลื้มเขาไม่น้อยเลยค่ะ หลงแฟนหนึ่งอัตราลองเอาไปสังเกตดู ไม่เขาหรือเธอ เขาไม่ได้มีคนคุณเพียงคนเดียว หรือคุยอยู่กับคุณคนเดียวนะคะ คุณต้องตามไป support เขาอย่างมาก เป็นช่วงชีวิตที่โดนทำร้ายมรสุมความรักยังอยู่นะคะ ให้ไปโฟกัสเรื่องของการของงานจะดีกว่าค่ะ การทำมาหารายได้ทำมาหากินช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ให้เน้นเรื่องงานเป็นหลักค่ะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกค่ะ จะมาดูแลเกื้อหนุนเกื้อกูลกันอยู่ ไม่ใช่คุณไปคอยโอ๋เขาอยู่นะคะ คนโสดที่อยากมีเพิ่มจะปวดหัวมัวก้าวได้นะคะ คนเก่าขี้บ่นจังเลย คนใหม่ก็ช่างถูกอกถูกใจ พูดเพราะน่าฟังที่คุณเห็นนั่นน่ะ คือผักชีโรยหน้าทั้งนั้นนะคะ ต้องคิดให้ดีๆ ดูกันไปนานๆ ลองศึกษานิสัยเป็นกันไปดูก่อนนะคะ สุขภาพ ตลอดทั้งเดือนตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง 24 พฤศจิกายน ต้องดูแลระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ดีนะคะ ด้านสุขภาพจิต ป่วยใจค่อนข้างที่จะเครียดหนักมาก กับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่เราคิดไปก่อน หากเครียดมาก จะส่งผลต่อระบบส่วนต่างๆของร่างกายตามมาด้วยค่ะ ต้องผ่อนคลายบ้าง พักผ่อนบ้าง อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ สรุปประเด็น ทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างดีเยี่ยม ก็ขอให้อดทนกันไปก่อนค่ะ อดทนให้มาก ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เครียดหน่อยผ่านไปได้ค่ะ ผลจะส่งไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้เลยนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้นะคะ ธันวาคมนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่ค่ะ ทั้งบุญภาวาสนาโชคลาภ ทั้งการเงินการทอง งานก็เข้าเยอะเงินก็คล่องมือมากกว่าเดือนนี้อดทนหน่อยนะคะชาวพิจิกสู้ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพิจิกที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนกันไว้ก่อนนะคะให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะขอให้ผู้ฟังมีความสุขสมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ก็มีน้ำท่วมให้ระมัดระวังด้วยนะคะบุตรหลานแล้วก็โควิดก็ให้หมั่นล้างมือ แมสปิดปากไปด้วยทุกสถานที่นะคะอย่าชะล่าใจนะคะทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมอยู่โควิดยังอยู่นะคะต้องระมัดระวังกันด้วย โหรส่วนตัวค่ะจากคุณความสุขแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะของเดือนธันวาคมขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ